สวัสดี เราเจอพริกของเราแล้วดู ตอนนี้กำลังบ้าใบและกำลังออกดอกบ้าง เราหาพริกแดงเจอแล้วด้วย นี่ได้มันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 อันแรกหายไปไหนไม่รู้ เรามาเล่นเกมจ๊ะเอ๋กันค่ะ ใครหาเจอให้จ๊ะเอ๋ ใครหาเจอให้จ๊ะเอ๋ นี่นะพริก นี่นะพริก พริก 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใครหาเจอให้จ๊ะเอ๋ เรามาเล่นจ๊ะเอ๋ เรามาเล่นจ๊ะเอ๋ ลาลาลา ลาลาลา มาเล่นจ๊ะเอ๋พริกกันดีกว่า <laughs> หายากมากค่ะ หายากมาก พริกจ๊ะเอ๋นะคะ พริกจ๊ะเอ๋ แต่ดูรูปทรงเขาซะก่อน รูปทรงก็สวยเลยค่ะ ข้างหลังไม่มีกิ่งก้านสาขา ตรงเป๊ะเป๊ะเลยค่ะ นี่ สวยเป็นรูปตาลปัตรเลยค่ะ